นายสมคิดเกิดสวัสดิ์อายุ หกสิบห้า ปี เป็นเส้นเลือดในสมองตีบ มีอาการมันมันแป๊บมืดออกมาแล้วก็จะปวดหัวนิดหน่อยครับ มือเท้าชาแล้วก็คือ มันพูดอ่ะพูดไม่ชัดอยู่แล้วครับ เพราะเป็นแบบนี้ปากแต่ปากอ่ะมันยังไม่เบี้ยวครับแค่แบบว่าพูดไม่ค่อยชัดเองครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วคุณลุงพอเป็นแล้วเนี่ย เอ่อ ทราบข่าวมาว่าคุณลุงนอนติดเตียง สาม เดือนใช่ไหมคะ?
ครับ ติดเตียงสามเดือนเลยครับ
อา อา ค่ะ อันนี้คืออาการที่คุณลุงเป็นนะคะ ทีนี้คุณลุงได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยค่ะ ที่ชื่อว่า เค โอ คุณลุงได้มาทาน เค โอ ตัวนี้นะคะ แล้วมีอาการดีขึ้นอย่างไร เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ก็ทานไปอาการมันมือชาเท้าชามันก็จะหาย
ค่ะ
แล้วมันจะคือจะเดินคล่องกว่าเก่าครับ ผมก็ว่าผมก็ดีใจแล้วครับ ที่แบบผมยังมาเป็นปกติแบบนี้นะครับ ใครถ้าเป็นเหมือนผมอ่ะสั่ง เค โอ ได้เลยนะครับ
ป้าหน่อยจะอายุห้าสิบแปดปีค่ะ เป็นเส้นเลือดสมองตีบสโตรกเวียนหัวแล้วก็บ้านหมุนค่ะ ปากเบี้ยว
ค่ะ อา ปากเบี้ยว
พูดไม่ได้ลิ้นแข็ง แฟนพาไปโรงพยาบาล
อา ค่ะก่อนที่แฟน
หมอบอกเป็นเส้นเลือดสมองตีบสโตรก
อา ออกมาจากโรงพยาบาลนะคะคุณป้า
ก็แฟนดูแลอยู่ ก็เลยไปนอนดูโทรศัพท์ก็เจอ เค โอ พอดี
แล้วมาเจอผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเรา
ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณป้าเห็นใน เอ่อ ตามรีวิวต่างๆนะคะ ป้าตัดสินใจทานยังไงคะ
เห็นหลายคนมากเลยค่ะ
เห็นหลายคนมาก
ค่ะ
ค่ะ อะไรบ้างที่หายไปคะป้า
มึนหัวเวียนหัวหาย ทานได้เลยค่ะ เค โอ ดีมาก
ดีมาก แล้วป้าประทับใจไหมคะ
ค่ะ ประทับใจมากๆค่ะ
ชื่อแต๋วเมฆหมอก
ค่ะ
อายุ เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ
ค่ะ แล้วคุณป้าเป็นอะไรมาก่อนคะ
เริ่มแรกเลยก็เวียนหัว บ้านหมุน
ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลย ก็เลยไปหาหมอบอกว่าน้ำในหูไม่เท่ากัน
ค่ะ ถือได้ว่าป้าเนี่ยใช้ชีวิตลำบากมากๆนะคะ
จ้ะ
ทุกคนเป็นน้ำในหูไม่เท่ากันเนาะ ที่คุณป้าเป็นก็คือเวียนหัวหน้ามืด เดินโคลงเคลง แล้วก็บ้านหมุนเป็นประจำ แล้วทีนี้คุณป้าได้มาเจอ เค โอ ตัวนี้ค่ะ แล้วอาการดีขึ้นยังไงคะ
ก็รู้สึกมันดีขึ้นอะที่บ้านหมุนเวียนหัวอะไรนี่หายไปเลยลูกไม่เป็นเลย
น้ำเนี่ย อ่า อ่าแล้วน้ำในหูนี่ก็คือหายเหมือนกันไหมคะ
จ้ะ ถ้าใครมีอาการเหมือนป้าเนี่ย ที่เป็นอาการบ้านหมุนเนี่ย เวียนหัวเนี่ย แนะนำให้กิน เค โอ เนี่ยค่ะ
ใครนะคะที่มีอาการเหมือนคุณป้าไม่ว่าจะเป็นน้ำในหูไม่เท่ากันเวียนหัวบ้านหมุนเดินโคลงเคลงเส้นเลือดตีบแตกตันไขมันความดันน้ำตาลในเลือดสูงวูบบ่อยนะคะแนะนำทาน เค โอ กล่องนี้ได้เลยค่ะสนใจสั่งซื้อตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสามารถทักมาหรือโทรมาได้เลยค่ะ